สวัสดีทักทายเพื่อนๆตอน เย็นๆนะครับผมจะ6 โมงเย็นนะครับ กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับผม อยู่บนทางด่วนนะครับ บรรยากาศ ดีนะครับช่วงเย็นๆนะครับผม เมื่อเช้าก็มีฝนตกลงมาบ้าง ช่วงเย็นก็มีมืดครึ้มทาง ฝั่งปทุมนะครับผม จะย้อนแสงหน่อยนะครับ สวัสดีมีความสุขวันจันทร์นะครับผม ทำงานวันแรกของอาทิตย์นี้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ สู้ๆไปนะครับผม เหมือนกับหนทางตอนนี้กำลัง เหมือนกำลังเดินทางตอนนี้นะครับ เหมือนกับเรากำลังเดินทางไปสู่จุดหมาย เราต้องไปให้สู่จุดหมายได้นะครับผม สักวันหนึ่ง เราต้องประสบความสำเร็จนะครับ เอาบรรยากาศบนทางด่วนมาฝากนะครับตอนเย็นๆนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยของ วันหยุดชดเชยวันจักรีนะครับผม รถก็จะน้อยหน่อย แต่เราไม่ใช่ข้าราชการเราก็ไม่ได้หยุดนะครับผม แล้วครับผมทักทายวันจันทร์นะครับ ขอทุกคนมีความสุข นะครับเลิกงานแล้วก็พักผ่อนนะครับพรุ่งนี้ลุยงานต่อ สู้ๆครับสวัสดีครับ